มูลนิธิ พอ สวของจังหวัดอำนาจเจริญครับเพิ่นก็ได้จัดพิธีเปิดตาและมอบแว่นตานะครับตามโครงการรณรงค์ผ่าตัดต้อกระจกใส่เลนแก้วตาเทียมฮะ ที่วัดบ้านเก่าบอนะครับตำบลหนองแก้วอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญครับคุณผู้ชมครับผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญครับว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณครับเป็นประธานในพิธีเปิดตาและก็มอบแว่นตาตามโครงการรณรงค์ผ่าตัดต้อกระจกใส่เลนแก้วตาเทียมในความร่วมมือนะครับของมูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือ พอ สวโรงพยาบาลหัวตะพานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับคุณผู้ชมครับซึ่งภายในงานนี้ก็มีพระครูภาวนากิจจาธรนะครับเพิ่นเป็นเจ้าอาวาสวัดบ้านเก่าบอรองเจ้าคณะอำเภอหัวตะพานนะครับพร้อมทางนายแพทย์ดนัยที่วันดานะครับผู้อำนวยการสำนักงานมูลนิธิ พอ สวนางจันเดอบาร่าศิวะศรีอัมไพนะครับนายกสมาคมฮินดูสมาร์ทพร้อมคณะพร้อมทางหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการและประชาชนในพื้นที่ร่วมพิธีในเทือนี้นำนะครับ โดยนายแพทย์ปฐมพงษ์ปรุโปรงครับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอำนาจเจริญเพิ่นก็ได้บอกว่าปัจจุบันนี้ฮะโรคต้อกระจกนะครับถือว่าเป็นปัญหาสำคัญที่เฮ็ดให้คนไทยตาบอดถึงร้อยละเจ็ดสิบซึ่งเป็นภาระของครอบครัวและก็เป็นปัญหาของทางด้านสาธารณสุขทั้งประเทศกันเลยแต่ในปีนี้ครับผู้ชมครับก็มีผู้ป่วยนะฮะด้วยโรคต้อกระจกที่ได้รับการผ่าตัดเปลี่ยนเลนแก้วตาเทียมประมาณสามร้อยคนต่อปีซึ่งระยะเวลาการรอคอยดนแห้งนะครับพี่กุ้งอยู่ที่
ค่ะ
สองถึงสาม เดือนกันเลยทีเดียวนะครับ ทางด้านสำนักสาธารณสุขจังหวัดอำนาจเจริญเพิ่นก็ได้ร่วมกับโรงพยาบาลหัวตะพานนะครับและก็โรงพยาบาลอำนาจเจริญนี่ฮะคุณผู้ชมครับ ได้จัดให้มีโครงการนี้ขึ้นมานะครับโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับเพื่อป้องกันและลดอัตรานะครับการเป็น โรคตาบอดเนี่ยแหละฮะ จากโรคต้อกระจกนะครับพร้อมทั้งค้นหาผู้ป่วยต้อกระจกที่ขาดโอกาสให้ได้รับการรักษาเพื่อให้ประชาชนได้มีความรู้และก็สามารถดูแลเจ้าของได้นั่นเองนะฮะ
ค่ะซึ่งกลุ่มเป้าหมายในการรับการผ่าตัดในเทื่อนี้นะคะก็เป็นผู้ที่มีปัญหาด้านสายตาที่เป็นโรคต้อกระจกในจังหวัดอำนาจเจริญจำนวนทั้งสิ้นกับสองร้อยสี่สิบคนจากผู้ที่เข้าตรวจคัดกรอง สี่ร้อยสอง รายซึ่งโครงการนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากมูลนิธิ พอ สวให้การสนับสนุนจากสูแพทย์และก็เจ้าหน้าที่เครื่องมือและก็เวชภัณฑ์ในการผ่าตัดต้อกระจกใส่เลนแก้วตาเทียมสมาคมฮินดูสมัชชานะคะบริจาคเลนแก้วตาเทียมนะคะจำนวนสองร้อยตัวนะคะแล้วก็มอบเงินซอยเหลือรายละห้าร้อยบาทสนับสนุนเรื่องของอาหารกลางวันให้แก่ผู้ป่วยและก็ญาติผู้ป่วยซึ่งผู้ป่วยที่ได้รับการผ่าตัดก็จะได้รับการรักษาต้อกระจกอย่างมีคุณภาพเพิ่มคุณภาพชีวิตของประชาชนต่อไปนั่นเองค่ะ